พี่นุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ได้ข่าวว่าทุกวันนี้มีปัญหาใช่ไหมครับ
ค่ะโอ้มีปัญหากับ การลดน้ำหนักค่ะ
ทานนิรินนะครับกับ Srinse นะครับเริ่มมีปัญหาใช่ไหมครับ
ทานนิริน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปัญหาอะไรครับปัญหานี้ชอบใช่ไหมครับปัญหานี้
ใช่ชอบมากเลยดูสิเนี่ยเอวลดลงไปหลายนิ้วเลยค่ะนี่จากกางเกงที่ตึงๆอะนะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะมันจะหลุดออกจากไอ้ตูดอยู่แล้วนะคะโอ้โห
นี่แหละครับ
ประทับใจจริงๆเลย
ปัญหานี้เป็นปัญหาที่ผู้หญิงชอบมากครับเพราะอะไรครับทานไปทานมาต้องเปลี่ยนไซส์กางเกงครับนี่กี่นิ้วพี่นุ้ยหลายนิ้วแล้วเนี่ย
หลายนิ้วค่ะประมาณ4 นิ้ว
ครับผมสุดยอดครับเพราะผลิตภัณฑ์
นิรินของเราค่ะสุดยอดมากค่ะ
นิรินของเราครับนิรินครับนะฮะลองทานนิรินนะครับแล้วก็กางเกงก็จะหลวมนะครับแต่สิ่งที่ผู้หญิงปรารถนาและผู้หญิงชอบครับนะฮะพบกับนะฮะ ผลิตภัณฑ์นะครับดีๆนะครับพี่นุ้ยนะครับนิรินนะครับ
นิรินค่ะ
เอาประทับใจแค่ไหนพี่นุ้ยประทับใจแค่ไหน
โอ้โหประทับใจที่สุดเลยค่ะที่นี่นะคะสินค้าดีนะคะนวัตกรรมใหม่นะคะนวัตกรรมของเราเนี่ยสุดยอดเลยนะคะในวงการเครือข่ายในเมืองไทยเนี่ยพี่นุ้ยยังไม่เคยเห็นเลยนะคะมาทานลินีแล้วประทับใจมากค่ะอยากให้ทุกท่านนะคะมาทานดูนะคะว่าจะหุ่นเหมือนพี่นุ้ยไหมนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ